โปรแกรมที่ 6 มวย ท่าเริ่มต้น ตั้งการ์ด ท่าที่ 1 ตั้งการ์ด เท้าขวาก้าวมาด้านหน้า ห่างจากเท้าซ้าย1ก้าว ชกข้ามลำตัว มือขวายกข้ามแนวลำตัว 45 องศา แขนซ้ายงอศอก ชกซ้าย สลับแขนซ้ายงอศอก ชกขวา นับ 8 เท้าให้อยู่ในจังหวะ footwork ทำซ้ำ4รอบ ไปชมคลิปตัวอย่างกันเลยค่ะ ท่าที่ 2 ตั้งการ์ด เท้าขวาก้าวมาด้านหน้าห่างจากเท้าซ้าย1ก้าว ถ่ายน้ำหนักไปสลับเท้าที่เท้าขวา ซ้าย ขวา ซ้าย นับ 8 ทำซ้ำ4รอบ ไปชมคลิปตัวอย่างกันเลยค่ะ ท่าที่ 3 ตั้งการ์ด เท้าขวาอยู่ห่างจากเท้าซ้าย กว้างประมาณไหล่ ปล่อยหมัดขวาไปด้านหน้า2ครั้ง เตะขาขวาออกด้านข้าง แล้วดึงขาขวากลับที่เดิม ปล่อยหมัดซ้ายไปด้านหน้า2ครั้ง เตะขาซ้ายออกด้านข้าง แล้วดึงขากลับมาที่เดิม ทำซ้ำ4รอบ ทำท่าที่1ถึง3 ทำซ้ำ2รอบ ไปชมคลิปตัวอย่างกันเลยค่ะ ท่าเริ่มต้น ตั้งการ์ด ท่าที่ 1 ตั้งการ์ด เท้าขวาก้าวมาด้านหน้าห่างจากเท้าซ้าย1ก้าวหมัดเสย งอศอก เกร็งข้อศอกหงายหมัดขึ้น แล้วปล่อยหมัดขวายกขึ้น สลับด้านซ้ายขวา นับ 8 เท้าให้อยู่ในจังหวะ footwork ทำซ้ำ4รอบ ไปชมคลิปตัวอย่างกันเลยค่ะ ท่าที่ 2 ตั้งการ์ด เท้าขวาก้าวมาด้านหน้าห่างจากเท้าซ้าย1ก้าว ยกข้อศอกขึ้น ค่อยๆโน้มลำตัวลง พร้อมเกร็งหน้าท้อง งัดศอกขวาขึ้น แล้วฟันศอกซ้ายลง สลับขวาซ้าย นับ 8 เท้าให้อยู่ในจังหวะ footwork ทำซ้ำ4รอบ ไปชมคลิปตัวอย่างกันเลยค่ะ ท่าที่ 3 ตั้งการ์ด เท้าขวาก้าวมาด้านหน้าห่างจากเท้าซ้าย1ก้าว ยกเข่าขวาเฉียงขึ้นมาทางซ้าย2ครั้ง ยกมือตั้งศอกขนานกับพื้น ดึงมือทั้งสองข้างมาหาเข่าขวา ทำสลับซ้ายขวา ทั้งหมด2จังหวะ นับ 8 ทำซ้ำ4รอบ ไปชมคลิปตัวอย่างกันเลยค่ะ ทำท่าที่1ถึง3 ทำซ้ำ2รอบ ท่าเริ่มต้น ตั้งการ์ด ท่าที่1 ตั้งการ์ด เท้าซ้ายก้าวมาด้านหน้า ห่างจากเท้าขวา1ก้าว ปล่อยหมัดตรงมือขวา2ครั้ง แล้วชกด้วยมือซ้าย ขวา ให้นับเป็น1รอบ เท้าให้อยู่ในจังหวะ footwork ทำซ้ำ2รอบ ไปชมคลิปตัวอย่างกันเลยค่ะ ท่าที่2 ตั้งการ์ด เท้าขวาก้าวมาด้านหน้าห่างจากเท้าซ้าย1ก้าว ออกหมัดฮุก ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย นับ4 เตะเท้าขวาไปด้านหลัง ดึงเท้ากลับมาที่เดิม แล้วเตะเท้าขวาไปด้านข้าง ให้เท้าอยู่ในจังหวะ footwork ทำซ้ำอีกรอบ ไปชมคลิปตัวอย่างกันเลยค่ะ ท่าที่3 ตั้งการ์ด เท้าซ้ายก้าวมาด้านหน้าห่างจากเท้าขวา1ก้าว ออกหมัดฮุก ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา นับ4 เตะเท้าซ้ายไปด้านหลัง ดึงเท้ากลับมาที่เดิม แล้วเตะเท้าซ้ายไปด้านข้าง เท้าให้อยู่ในจังหวะ footwork ทำซ้ำอีกรอบ ไปชมคลิปตัวอย่างกันเลยค่ะ ทำท่าที่1ถึง3 ทำซ้ำ2รอบ